เมื่อไหร่เรียกว่าหายจากโควิดอัปเดตการรักษาสายพันธุ์เดลต้าไม่เหมือนอัลฟาอู่ฮั่นเริ่มแรกไม่เหมือนกันแล้วฉีดวัคซีนเมื่อไหร่แพร่เชื้อไหมจะไปอยู่กับแฟนได้ไหมหนูจะติดลูกไหมเอาไปติดลูกไหมเราจะทำตัวยังไงโอเค อะไรเรียกว่าหาย ฉีดวัคซีนเมื่อไหร่ใดๆคือเมื่อติดอ่ะกลับไปดูคลิปที่แล้วกลับไปดูคลิปต่างๆกลับไปดู YouTube ดร เค เค Channel กลับไปดูหมอตัดไว้ให้หมดแล้วว่ายาอะไรจำเป็นอะไรยังไงวันนี้มาอัปเดตเนื่องจากการรักษาสายพันธุ์เดลต้า เป็นการรักษาที่ไม่เหมือนกับสายพันธุ์อัลฟาหรือสายพันธุ์อู่ฮั่นเริ่มแรกไม่เหมือนกันเนื่องจากสายพันธุ์เดลต้ามันกลายพันธุ์ตรงหนามกระดึบฉะนั้นไอ้หนามของมันอีเหล็กในมันเนี่ยมันมีศักยภาพในการทิ่มแทงปอดหนักมากซึ่งสายพันธุ์เดลต้าเนี่ยแพร่เร็วหนึ่ง เจาะเร็วหนึ่งเจาะปอดเร็วเราเจอคนไข้โควิดแตงโมคือข้างนอกเขียวสดใสเอ็กซเรย์ไปแดงแจ๋มีดังนั้นเราจึงปรับ criteria ในการให้ฟาวิพิราเวียให้ได้เยอะขึ้นและให้เร็วขึ้นสตาร์ทเร็วขึ้นและสตาร์ทในคนหมู่มากขึ้นเนื่องจากเราเห็นคนไข้ที่หันมาล้านแรกยังเป็นคนไข้สีเขียว ภาคบ่าย ลงปอดแล้วสีเหลืองมีดังนั้นเราเลยจ่ายยาฟาวิพิราเวียเร็วขึ้นง่ายขึ้นและครอบคลุมแต่ละบุคคลขึ้นนะคะหมอใช้ information data ณวันที่ไลฟ์นะคะก็คือวันนี้วันที่สิบห้าสิงหาเดือนใดๆที่มันมีอะไรใหม่ๆมาหมอก็จะอัปเดตตามวันเพราะว่าวันนี้ไวรัสมันพัฒนามากไปกว่า ทุกคนแล้วมากไปกว่าผู้นำมากไปกว่าใดๆไม่มีใครรู้ว่ามันจะพัฒนาไปเมื่อไหร่ถึงไหนและการรักษาก็ทำตามสิ่งที่มันพัฒนาก็คือต้องพัฒนาตามตามไวรัสนั่นแหละเพราะถ้าเราหยุดอยู่กับที่มันก็เหมือนแก้ตามปัญหาวัวหายรอบคอกไปเรื่อยๆฉะนั้นเราต้องมาดักหน้าปัญหาณวันนี้เราเจอเด็กที่ติดสายพันธุ์เดลต้าแล้วลงปอดทั้งๆที่เด็กเนี่ยจริงๆแล้วสายพันธุ์เริ่มแรกเนี่ยเด็กไม่มีอาการเลยเด็กมีอาการน้อยมากและหายได้เอง ดังนั้นเนี่ยไอสายพันธุ์เดลต้าเนี่ยมันไม่เหมือนสายพันธุ์อื่นดังนั้นเราก็เลยต้องต้องกลับมา ทบทวนการรักษาใหม่นะคะฟาวิพิราเวีย เด็ก เมื่อบวกให้เลย ให้เอาจากไหน โรงพยาบาลจุฬาภรณ์ผลิตฟาวิพิราเวียไซรัปหรือว่าน้ำเชื่อม คุณสามารถรับฟาวิพิราเวียได้จาก หนึ่ง โรงพยาบาลที่คุณไปตรวจ สอง ศูนย์อนามัยหรือศูนย์สาธารณสุขในเขตพื้นที่บ้านเลขที่ของท่าน Search Google นะบัตรนาวตั้งแต่ยังไม่เป็น เพราะเดี๋ยวเป็นแล้วมันจะนอย ถ้านอยมันจะไร้สติ เมื่อมันไร้สติมันจะทำอะไรไม่ถูก เช็คเอาไว้เลย checklist ที่หมอบอกว่าโอเคให้ซื้อติดบ้านไว้นะ ซื้อติดไปเลย แล้วเช็คเบอร์ของศูนย์อนามัยหรือศูนย์สาธารณสุขของเขตของท่านเอาไว้เลยว่าเบอร์นี้เบอร์นั้น หมอก็ไม่เข้าใจทำไมไม่ใช้ระบบ เค เอฟ ซี ไม่เข้าใจแต่ทำไปก่อน เพราะมันเป็นสถานการณ์เฉพาะหน้านะคะ search เบอร์นี้เอาไว้เลย แต่อย่าเพิ่งโทร เพราะว่ารอให้ให้คนคนไข้เขาโทรก่อนนะ เราโทรต่อเมื่อเราติด ติดปุ๊บเนี่ยให้โทรไปตรงนี้เพื่อรับยาฟาวิพิราเวีย ถ้าหากคุณ หนึ่ง มีอาการเจ็บคอ มีอาการไอไข้หรือทางเดินหายใจส่วนบนอักเสบแบบชัดเจน หมอจะจ่ายฟาวิพิราเวียให้คุณ หรือเจ็ดโรคเสี่ยง อายุมากกว่า หกสิบ มีเป็นประวัติโรคอ้วน มีโรคประจำตัว พวกนี้จ่ายหมดนะคะ และฟังดีๆ และเราไม่ใช้ฟาวิพิราเวียคู่กับฟ้าทลายโจร ใครใครเชื่อฟ้าทลายโจร จง go for ฟ้าทลายโจร ใครเชื่อฟาวิพิราเวีย จง go for ฟาวิพิราเวีย เนื่องจากยาทั้งสองตัวนี้มันเอ็กกันแล้ว มันทำให้ค่าเอนไซม์ตับขึ้นหรือเกิดการตับอักเสบทั้งคู่ เราไม่ใช้พร้อมกัน นี่คือ guideline จากกรมการแพทย์และกระทรวงสาธารณสุขนะคะ ฟังอีกรอบหนึ่ง หมอไม่ได้ด้อยค่าสมุนไพร กระชายขาวก็จิบอยู่เป็นเนืองนิด ไม่ได้ด้อยค่า แต่ว่านี่คือหลักฐานทางการแพทย์ ฉะนั้นฟ้าทลายโจรไม่กันติด ถ้ายังไม่ติดไม่ต้องกิน เพราะกินนี่คือใช้โควต้าของตอนที่จะติดแล้วจะต้องกินไปแล้วนะ ห้ามกินกัน เพราะมันไม่กัน แถมยังทำให้ค่าตับสูง ถ้าไม่มีไข้ไม่ต้องกิน เพราะฟ้าทลายโจรขึ้นเป็นตำรับยาสมุนไพรลดไข้ ดังนั้นมันมีฤทธิ์เหมือนกับยาสีฟ้าขาวของประเทศจีน ก็คือเอ่อเหรียญหัว อันนี้ก็มีฤทธิ์เย็นในการลดไข้ ไม่เป็นไข้ ไม่ต้องกินนะคะ ดังนั้นถ้าเราตรวจแล้วบวกและไม่มีอาการเลย ย้ำไม่มีอาการ ไม่มีอาการเลย หรือมีอาการเล็กน้อย เช่น จมูกไม่รับกลิ่น ลิ้นไม่รับรส ไข้ต่ำกว่า สามสิบเจ็ดจุดห้า องศา ไม่มีอาการของ ยู อาร์ ไอ ยู อาร์ ไอ คืออะไร เจ็บคอ ไอมาก ไอแบบหลอดลมอักเสบ ไข้เกิน สามสิบเจ็ดจุดห้า องศา แบบนี้เขาเรียกว่าจำเป็นจะต้องสตาร์ทยาฟาวิพิราเวียแต่สตาร์ทในมือแพทย์ please อย่าหาทำเพราะฟาวิปลอมเพียบเลยตอนนี้นะคะ ฟ้าทลายโจรปลอมก็เยอะตอนนี้นะคะ oximeter ที่วัดแม้กระทั่งไส้กรอกยังขึ้นก็มี ฉะนั้นซื้อมันถ้ามีกำลังซื้อมันเอาไว้เลย สองยี่ห้อ และควรจะซื้อจากร้านขายยานะคะเนื่องจากตอนนี้มีปัญหามากเกี่ยวกับความน่าเชื่อถือของอุปกรณ์ต่างๆ เช่น อ่ะ เอ ที เค oximeter ซื้อในร้านขายยา ประหลอดวัดไข้ พวกนี้ถ้าไม่ชัวร์ เอ๊ะ จับแล้วตัวไม่ร้อน ทำไมวัดได้ สามสิบแปด วะ เอาอีกอันหนึ่งมาวัด แล้วลองเอาอันนั้นไปวัดคนอื่น วัดเสียหรือเปล่านะคะ ฟาวิพิราเวีย ตอนนี้มีในตลาดมืด บ้าไปแล้ว อาจจะมีความอันตรายถึงชีวิตตับไต เพราะเราไม่รู้เลยว่ามันเป็นยาอะไร ฉะนั้นติดต่อโรงพยาบาล ศูนย์อนามัย ศูนย์สาธารณสุขในเขตของท่าน ถ้าใครขาด ศูนย์ไหนขาด ส่งข้อมูลมา ส่ง ไลน์ แอดนะคะ แอด เค เค ซี Clinic ส่ง ไลน์ แอด ตรงนี้มาให้หมอ ยาฟาวิกินยังไง วันแรก หนึ่งพันแปดร้อย มิลลิกรัม หลังจากนั้นลดโดสลงมาเหลือ แปดร้อย ก็คือครึ่งหนึ่ง ก็คือกินไปตามมิลลิกรัม แต่อย่าหาทำไปหากินเอง จบนะ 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 ทุกคนต้องรับเพียงพอ เพราะตอนนี้สายพันธุ์เดลต้า ลงปุ๊บทิ่มปอดปุ๊บ จำเป็น ฉะนั้นไปหาเบอร์นี้มาให้ได้ ว่า เฮ้ย ของเรามันอยู่เขตไหน เมมเบอร์ไว้เลย เกิดใครในบ้านเป็นขึ้นมาปุ๊บ โทรปึ้ง เอาฟาวิ ตอนนี้เขาจ่ายฟาวิกับคนที่ทำ homeisolation ด้วย แล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่าเราหายหรือยังไม่หาย แล้วฉีดวัคซีนเมื่อไหร่ แพร่เชื้อไหม เนี่ยจะไปอยู่กับแฟนได้ไหม หนูจะติดลูกไหม เอาไปติดลูกไหม เขาจะกลับมาที่บ้าน เราจะทำตัวยังไง โอเค เมื่อคุณติดโควิดวันที่หนึ่ง ให้นับวันที่บวก ไม่นับวันที่มีอาการ ไม่นับวันที่คิดว่า ไม่นับวันที่คาดว่าไปเจอคนนั้นคนนี้คน ไม่นับวันรับเชื้อ ไม่นับวันที่คิดว่าตัวเองติด แต่ให้นับวันที่หนึ่งคือวันที่บวก ไม่ว่าจะบวกจาก อาร์ ที พี ซี อาร์ หรือ เอ ที เค ก็แล้วแต่ แล้วนับไปเลย ตอนนี้จะมีคนไข้สองประเภท ประเภทแรกก็คือทำ homeisolation หรือว่าอยู่บ้าน สอง ก็คืออยู่ Community Isolation ก็คือพวกศูนย์พักคอย หรือ Hospital พวกนี้จะอยู่ สิบสี่ วัน ถ้าไปโรงพยาบาล แล้วกลับมา แล้วยังไม่ครบ สิบสี่ วัน จากวันแรกที่บวก สมมุติว่าโรงพยาบาลให้นอน เจ็ด วัน คุณต้องกลับมากักตัวเองอีก เจ็ด วัน กักเหมือนคนทำ Home Isolation ถ้าเกิดสมมุติว่าคุณอยู่โรงพยาบาลมานานถึง สิบสี่ วัน คุณกลับบ้าน เท่ากับคุณสามารถไปใช้ชีวิตได้ปกติ ถ้าคุณเป็นผู้ป่วยสีเขียวนะคะ คือไม่มีอาการหรืออาการน้อยมาก คุณนับจากวันที่คุณติด สิบสี่ วัน นั่นจะหมายความว่าคุณหาย ฉะนั้นถ้าคุณหาย หายแล้วต้องทำยังไง หนึ่ง ขอแก้ข้อมูลนะคะ ไม่ตรวจ พี ซี อาร์ คือตอนแรกหมอบอกว่าถ้ามีที่ตรวจ พี ซี อาร์ จะยิ่งดี ถ้าลบแปลว่าหาย ตอนนี้เราเจอแล้ว ผลบวกซึ่งมาจากเศษเชื้อ คือผลของ อาร์ ที พี ซี อาร์ หรือ เอ ที เค เนี่ยนะ มันจะจับแอนติเจน มันคือมาจากแอนติเจน test kit ไง ซึ่งคำว่าแอนติเจนมันแปลว่าไวรัสนั่นแหละ คือสมมุติว่า อันเนี้ยคือโควิดใช่ไหม อันนี้เป็นหนาม อ่ะ เวลาเราตรวจเนี่ย เราเราอาจจะไปเจอตรงที่เป็นตัวของมันที่ไม่ใช่หนาม หรือเป็นเศษซากเชื้อที่มันตายแล้วเป็นเศษซากมันอยู่มันก็ยังมี ดี เอ็น เอ ถามว่ามันเป็นยังไง อ่ะก็เหมือนกับ ดี เอ็น เอ ในคดีฆาตกรรม เก็บ ดี เอ็น เอ น้องชมพู่ทำไง เออ อย่างนั้นแหละ แม้ว่ามันจะตาย มันก็ตรวจไอสารพันธุกรรมของไวรัสได้ ดังนั้น พี ซี อาร์ บางคนบวกได้ถึง หกสิบ วันเลยนะคะ ดังนั้นเราไม่ตรวจ พี ซี อาร์ และไม่ตรวจ เอ ที เค เพราะถ้าลบเชื่อได้ ถ้าบวกเชื่อไม่ได้นะคะ ดังนั้นเราไม่ตรวจเพื่อที่ให้สับสนเลย เราไม่ตรวจ เราจะถือว่าถ้าเป็นผู้ป่วยที่หนึ่ง ไข้ไม่เคยเกิน สามสิบเจ็ดจุดห้า องศา สอง มีอาการเล็กน้อยหรือไม่มีอาการ สิบสี่ วันถือว่าหายเลย เชื้อในตัวของเขาจะน้อยเกินกว่าจะแพร่ได้ฟังนะคะ เขาไม่แพร่เชื้อ เนื่องจากว่าเชื้อที่มีอยู่ไม่สามารถแพร่ออกไปสู่ชาวบ้านได้ เนื่องจากมีเชื้อปริมาณน้อยเกินไป ข้อหนึ่ง ข้อที่สองคือ เขามีภูมิในการกดเชื้ออยู่แล้ว อย่าไปไล่เขาออกจากชุมชน อย่าไปไล่เขาออกจากที่ทำงาน อย่าไปไล่เขาออกจากหอพัก อย่าไปไล่เขาออกจากหมู่บ้านมันไม่ใช่ประเด็น เขาควรจะกลัวคุณ เนื่องจากเขามีภูมิ พวกยูไม่มีภูมิ ถูกไหม มันไม่ต่างอะไรกับคนฉีดวัคซีน อย่าไปไล่เขา ถ้าใครถูกออกจากงานด้วยเรื่องที่ว่าเคยเป็นโควิด ฟ้องกรมแรงงาน ผิดชัดเจน ด่านหน้า เสี่ยงสูงต้องกักตัว ยังต้องใช้วันวันลาพักร้อนกักตัว ซึ่งอันนี้ผิดกฎหมายชัดเจน ใครโดนแบบนี้ ฟ้องกรมแรงงานค่ะ การกักตัวต้องให้หยุดเหมือนหยุดลาป่วย ฉะนั้นห้ามใคร ห้ามใครเอาเปรียบประชาชนได้อีกแล้วตอนนี้ไม่ได้ ถ้าใครมีเรื่องอะไร ติดต่อหมอแบบเร่งด่วน ไลน์ แอด เค เค ซี Clinic เลยค่ะ มีทีมงานพร้อมจัดการให้หลังบ้านเป็นสิบ ทีมทนาย สี่ ทีม ห้ามไปไล่เขาออกมา ถ้าเขาติดโควิด เขาทำ homeisolation เขากักตัวที่บ้าน เขากลับมาจากโรงพยาบาล ถ้าอาการไม่รุนแรง คุณจะต้องกักยังไงก็ได้จากวันแรกที่บวก สิบสี่ วัน สมมุติว่าคุณนอน hospital เจ็ด วัน คุณก็ต้องกลับมากักตัวเองที่บ้านอีก เจ็ด วัน ถ้าคุณนอนโรงพยาบาล สิบ วัน แปลว่าคุณต้องกลับมากักตัวเองที่บ้านอีก สี่ วัน และถ้าคุณอยู่โรงพยาบาลแล้ว สิบสี่ วัน คุณกลับมาใช้ชีวิตปกติได้เลย แต่ถ้าคุณมีอาการหนึ่งในข้อต่อไปนี้ หนึ่ง อาการลงปอดอย่างร้ายแรง ก็คือคนที่จะต้องกินฟาวิพิราเวียเป็น สิบ วัน แทนที่จะเป็น ห้า วันนั่นแหละ คือลงปอดอย่างเยอะแล้วกัน เยอะกว่าปกติ สอง คือไข้เกิน สามสิบเจ็ดจุดห้า องศา สาม คือเคยมีออกซิเจน drop ต่ำกว่า เก้าสิบ อันนี้เราถือว่าอาการรุนแรงนะคะ ถ้าเป็นแบบนี้ให้นับจากวันแรกไป ยี่สิบเอ็ด วัน ก็คือสมมุติ อ่ะ บวกและวันที่หนึ่ง เข้าโรงพยาบาลได้เตียงวันที่สาม เราก็นับตั้งแต่วันที่หนึ่งนะ เราไม่ได้นับตั้งแต่วันที่สามนะ เรานับตั้งแต่วันที่หนึ่งที่บวก นับไปเลย สมมุติว่าคุณน่ะเข้าโรงพยาบาลวันที่สามถึงสิบสาม คุณก็จะต้องกลับมา ถ้าสมมติว่าคุณมีอาการที่มันมากกว่าที่หมอบอกเมื่อกี้ ออกซิเจนเคย drop ต่ำกว่า เก้าสิบ เอ็กซเรย์มาแล้วเย็นสุดๆ ไข้เกิน สามสิบเจ็ดจุดห้า องศา ท้องเสียจนต้องให้น้ำเกลือ จนต้องเปิดเส้น ไอ้พวกนี้คือ indication หมดเลย หรือเคยไปเวียนว่ายตายเกิดผ่านไปใน ไอ ซี ยู ตรงนี้ก็นับเหมือนกัน เพราะว่ามันต้องมีเหตุที่คุณต้องไปอยู่ ไอ ซี ยู อยู่แล้ว หมอเชื่อ ฉะนั้นคุณจะเป็นผู้ป่วยสีเหลืองถึงสีแดง ซึ่งต้องกักตัว ยี่สิบเอ็ด วัน คุณนับตั้งแต่วันที่หนึ่ง สมมุติวันที่หนึ่งปุ๊บ อุ้ยบวก โอเค วันที่สาม เขารับไปโรงพยาบาลหรือใดๆ อยู่โรงพยาบาล สิบ วันถึงวันที่ สิบสาม ถ้าคุณไม่มีอาการอะไรเลย เขาให้คุณไปอยู่โรงพยาบาลซะอย่างนั้น วันที่สิบสี่คุณออกจากกักตัวได้คุณไม่แพร่เชื้อคุณไม่เอาโรคโควิดไปติดที่บ้านติดลูกติดสามีติดภรรยาติดพ่อแม่ติดคนที่รักไม่นะคะแต่ถ้าคุณมีอาการที่มากกว่านั้นให้คุณนับจากวันที่บวกไปอีกยี่สิบเอ็ดวันสมมุติว่าคุณวันที่บวกปุ๊บวันที่หนึ่งวันที่คุณได้ไปในโรงพยาบาลวันที่สาม โรงพยาบาล รักษาคุณจนถึงวันที่สิบห้าแล้วเขาให้คุณกลับมาคุณยังต้องกักตัวอีกหกวันให้เป็นวันที่ยี่สิบเอ็ดหลังจากวันที่ยี่สิบเอ็ดคุณสามารถออกไปใช้ชีวิตได้ประหนึ่งประหนึ่งนะประหนึ่งคนไม่เคยติดโควิดซึ่งคนไม่เคยติดโควิดต้องทำยังไงต้องใส่แมสต้องเว้นระยะห่างต้องล้างแอลกอฮอล์ต้องทำเหมือนคนดูแลตัวเองอย่าชะล่าใจว่าฉันมีภูมิฉันเพิ่งติดโควิดมาไม่เราเจอการติดครอสสายพันธุ์หรือต่างสายพันธุ์ภายในหนึ่งเดือนมีแล้วนะคะไม่มากไม่เยอะแต่มีดังนั้นคุณจะต้องใช้ชีวิตใส่แมสใส่ทุกอย่างเหมือนคุณยังไม่เคยติดไอ้เรื่องจมูกไม่ได้กลิ่นลิ้นไม่รับรสไม่ต้องเป็นห่วงเดี๋ยวมันจะค่อยๆดีขึ้นและได้ขึ้นมาเองไม่ต้องกังวลบางคนอาจจะไม่รับกลิ่นไม่รับรสไปเลยเดือนหนึ่งเดี๋ยวมันกลับมาเพราะว่าเส้นประสาทรับกลิ่นรับรสมันไม่ได้ถูกทำลายมันแค่เป็นอาการของโรคเท่านั้นดังนั้นมันไม่ได้บอกเลยว่าคุณยังไม่ได้กลิ่นไม่ได้รสเนี่ยแปลว่าคุณคุณโคม่าแล้วคุณแบบตายแล้วคุณอาการแย่ไม่ใช่ไม่ใช่อาการของการเป็นโควิดแบบซีเวียหรือว่าแบบต้องระกังวลเราดูกังวลเราดูอย่างเดียวค่าออกซิเจนอย่างที่ห้าอาการที่หมอเคยพูดไปถ้า control ห้าอาการนี้ได้คืออุ่นใจแล้วหนึ่งเปราะนะคะฉะนั้นเราดู criteria จากออกซิเจนปลายนิ้วจากออกซิเจนในเลือดและจากเอ็กซเรย์นะคะซึ่งถ้าหายคุณก็ไม่ต้องไปเอ็กซเรย์อีกรอบหนึ่งเช่นกันเนื่องจากปอดเนี่ยเวลามันลงปอดไปแล้วแล้วมันฝ้า เมื่อมันฝ้ามันจะฝ้าอยู่ชาติครึ่งเลยเพราะว่ามันเป็น scar มันเป็นแผลเป็นที่ปอดยังไงคุณเอ็กซเรย์ไปคุณก็จะเจออี scar เนี่ยแต่ว่า scar นี้ไม่ได้บอกว่าคุณซีเวียคุณอยู่ในระยะร้ายแรงหรืออะไรคุณสามารถอยู่เป็น scar เป็นปีๆได้เลยซึ่งร่างกายคุณก็จะเริ่ม recovery เพื่อจะรักษาไอเนื้อปอดที่เหลือแล้วพยายามจะดึบดึบดึบทำให้ไอ scar เนี้ยมันหายไปซึ่งเราก็ไม่รู้ว่ามันจะหายไปเมื่อไหร่มันเหมือนคนเคยเป็นวัณโรคมันก็จะมี scar หรือว่ามีแผลเป็นอยู่ตรงนั้นดังนั้นไม่ต้องหาทำไม่ต้องหาที่ พี ซี อาร์ ไม่ต้องตรวจ เอ ที เค ไม่ต้องเอ็กซเรย์ปอด หลังจากหายแล้วเราดูที่อาการ อย่าหาทำเพราะว่ามันจะแปลผลไม่ได้ เราก็ตัดการสับสนโดยการไม่ตรวจ เนื่องจากตรวจไปสมมุติบวก ก็จะเจอว่าหนึ่งเศษซากเชื้อตาย ซึ่งไอเชื้อเนี่ยมันไม่สามารถจะแพร่กระจายไปให้คนอื่นได้นะคะ ถ้าลบ ก็ทำให้เราสบายใจไปเปราะหนึ่ง แต่เราถือตัดเลย หายที่ สิบสี่ วันกับ ยี่สิบเอ็ด วันนะคะ อันนี้ชัดเจนนะ แล้วไม่ต้องไปหาทำอ่านค่า ซี ที ไม่ใช่ ซี ที สแกน ค่า ซี ที คืออะไร มาเล่าให้ฟัง เพราะเวลาไปตรวจ พี ซี อาร์ มันจะแบบ ซี ที เท่าไหร่ โอเค เขาเอา swab จากจากจมูกเราไป เอาไปทำ process เพื่อให้ detect ไวรัสเจอ สมมุติว่าเขย่าซ้ายเรียกหนึ่ง เขย่าขวานับสอง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เขาเขาไม่ได้เขย่าแบบนี้นะ หมอพูดให้ฟังง่ายๆ คือสมมุติว่าอ่ะไปที่รอบหนึ่ง รอบสอง รอบสาม รอบสี่ รอบห้า ถ้าหลายๆรอบแล้วเจอไวรัส แปลว่าไวรัสมันน้อย เลยต้องทำหลายรอบ สมมุติทำไปเลยค่ะ สามสิบ รอบ เจอไวรัส ซี ที จะเท่ากับ สามสิบ แต่ถ้าสมมุติทำไป สิบห้ารอบ เจอไวรัส แปลว่าอันนั้นอะ ซี ที เท่ากับ สิบห้า ถามว่ามันมี factor อะไรกับค่า ซี ที ข้อแรกคนที่เก็บไอตัว swab อะสมมุติไป swab โดนไวรัสจังๆ ปึ้ง ค่า ซี ที ก็จะน้อย ปึ้ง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  อ้าว เจอไวรัส ค่า ซี ที ก็จะต่ำ สมมุติว่าคน swab ไม่เก่ง swab แบบ swab วึบ swab แวบ swab ไป swab มา ค่า ซี ที ก็จะสูง เนื่องจากว่ามัน swab ไม่เจอไวรัสตรงๆ มันก็ตึ๊ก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 อ้าว ซี ที ก็สูง และแลบแต่ละแลบก็ไม่เหมือนกัน บางแลบเก่งจัด ตึ้ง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 อ้าว เจอไวรัส บางแลบไม่เก่งเว้ย ตึ้ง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 นานกว่าจะเจอไวรัส ค่า ซี ที มันก็สูง แต่ละแลบสองแลบเอามาเทียบกันไม่ได้ และสองสองคนทำอ่ะสองวิสองครั้งอ่ะ ก็เทียบกันไม่ได้ ดังนั้นไม่ต้องหาทำไปอ่านค่า ซี ที ว่า เฮ้ยทำไมฉันติดมาแล้วแบบ สิบสี่ วัน ค่า ซี ที มันลดลง แสดงว่าแบบ เวลาฉันมันเยอะขึ้น อาการฉันมันเยอะขึ้น ตายแล้ว ฉันกลับมาเปลี่ยน state หรือเปล่า ฉันหยุด ไม่เกี่ยว ดูไม่ได้ โอเค จบนะ หนึ่ง ไม่ต้องดูค่า ซี ที สอง ถ้าอาการสีเหลืองเกือบเขียว หรือสีเขียว นับจากวันที่บวก สิบสี่ วัน จบ ถ้าเป็นสีเหลืองและสีแดง นับจากวันที่บวก ยี่สิบเอ็ด วัน จบ จบแปลว่าไม่ต้องหาทำตรวจ ไม่ต้องหาที่ตรวจ ไม่ต้องหา อาร์ ที พี ซี อาร์ ไม่ต้องหา เอ ที เค ไม่ต้องเช็ดเอ็กซเรย์ ไม่ต้องตรวจ หายเลยนะคะ แต่ถ้าสมมุติว่า คนไข้ที่รักษายาวนานเกิน ยี่สิบเอ็ด วัน เช่น โอ้โห แดงแจ๋ลงปอด นอนโรงพยาบาลเดือนหนึ่ง อันเนี้ยหมอเชื่อว่าแล้วกันนะ หมอเชื่อว่าคนพวกเนี้ยเขาจะมีหมอที่ดูแลอยู่แล้ว ให้ถามหมอเจ้าของไข้ว่าหายหรือยัง ซึ่งโดยปกติถ้ารักษานานเกิน ยี่สิบเอ็ด วัน คือมีสองอย่าง ก็คืออาการแย่ลงกับหายกลับบ้านได้ ถ้าหายกลับบ้านได้คือจบนะคะ แสดงว่าหาย เพราะตอนนี้มีข่าวว่าเขาไม่กักตัวที่บ้าน เขากลับจากโรงพยาบาลสนามมากักตัว ไปไล่เขาออกจากบ้าน เดี๋ยว ก็เขาไปกักตัวที่บ้าน มันจะไล่เขาออกจากบ้านยังไงล่ะ เราไม่กักกั้น เราไม่ทำละหน้ารังเกียจ ถ้าวันหนึ่งคุณติดขึ้นมา คุณอยากให้สังคมทำแบบนี้กับคุณไหม คิดก่อน และคิดถึงใจคนอื่นด้วย รู้ว่ากลัว แต่กลัวให้กลัวให้มีสติ กลัวให้ถูก กลัวแล้วไปเตรียมตัว กลัวแล้วปกป้องตัวเอง กลัวแล้วป้องกันตัวเอง อันนี้โอเค กลัวแล้วไปไล่ชาวบ้าน อันนี้ไม่โอเค มันไม่ต่างอะไรกับการไล่แม่มด มันไม่ต่างอะไรกับการไล่อะไรพวกนี้ ซึ่งแบบ nonsense ดังนั้นเนี่ย เรา เราเดินไปเจอคนไข้ที่หายจากโควิด มันยังน่ากลัวน้อยกว่าคนไข้ที่ไม่เคยเป็นโควิด และเราไม่รู้ว่าเขาเป็นไหมด้วยซ้ำ ถูกไหม ถูก แล้วเขาจะไปไล่เขาทำไม ถูกอีก นั่นไง จบนะ เราควรจะให้กำลังใจเขา แล้วก็ ตบมือที่เขาต่อสู้กับโรคนี้จนหายได้ ไม่ใช่ไปไล่เขา เพราะว่าถ้าเกิดเราเป็นบ้างแล้วเราถูกไล่ขึ้นมาทำยังไง เออ คิด ถูก นึกออกไหมคะ ฉีดวัคซีนเมื่อไหร่ โอเค เมื่อมันหายจากโควิด มันจะมีภูมิโดยธรรมชาติของมันอยู่แล้ว เมื่อมีภูมิโดยธรรมชาติ มันเหมือนเรามีทหาร เพื่อที่จะเล็งเลยว่าถ้าโควิดเข้ามา เราจะ เราจะตึ้งฆ่ากับมันได้ ฉะนั้นเมื่อฉีดวัคซีน อย่าลืมว่าวัคซีนทุกตัว ประหนึ่งว่าทำผึ้งปลอม ประหนึ่งว่าทำโควิดปลอมๆ ที่ทำให้ร่างกายเรามันรู้จักโควิด แล้วมันเลยสร้างทหารมาเพื่อเป็นภูมิคุ้มกัน อ่ะ เมื่อเราฉีดตอนที่ภูมิเรามันเยอะมากๆ การฉีดวัคซีนเนี่ย เหมือนติดโควิดอีกรอบหนึ่ง ไม่ใช่ ไม่ใช่ติดนะ อาการเหมือนติดก็คือจะนอนซมไปเลย จะเป็นเหมือนเป็นโควิดอีกรอบหนึ่ง ซึ่งเพื่อไง เออ เพื่อ แต่ถ้าเอาตาม ซี ดี ซี ไกด์ไลน์ของอเมริกา เขาบอกว่าฉีดได้เลย อันนี้อเมริกา เมืองไทยบอกว่า สามเดือน หมอ ความเห็นส่วนตัว หมอว่า สามเดือน เพราะไม่เห็นประเด็นในการไปรีบฉีด ร่างกายมันเพิ่งจะฟื้นตัว ไปรีบฉีดเพื่อให้ร่างกายมันแย่ลงไป หมอไม่เห็นประเด็น ฉะนั้นถ้าถามความเห็นส่วนตัวคือ สาม เดือน ภายใน สาม เดือน เพราะ สาม เดือนเนี่ย ภูมิมันจะลดลงไปเยอะขึ้นอยู่กับแต่ละบุคคลนะคะ ฉีดวัคซีน ฉีดวัคซีนอะไรก็ได้ ถามหมอว่าตอนนี้วัคซีนตัวไหนควรจะฉีดตัวไหนดีคะหมอ คำถามนี้ไม่ถามแล้ว เอาเป็นว่า มันมีวัคซีนตัวไหนให้เราฉีดตอนนี้ดีกว่า คนท้องต้องฉีดวัคซีนเลย เนื่องจากว่าคนท้องเนี่ยเวลาติดโควิดมันจะร้ายแรงรุนแรง คนท้องเหมือนเจ็ดโรคเสี่ยงคือมันจะรุนแรงกว่าชาวบ้าน เนื่องจากภูมิคุ้มกันของคนท้องฮอร์โมนฮอร์โมนมันไม่เหมือนคนปกติ คนท้องควรจะได้รับวัคซีนเลย หลังจากตั้งครรภ์ได้สิบสองสัปดาห์นะคะ ควรจะรับเลย จะท้องแปดเดือนเก้าเดือนรับเลย จะท้อง สี่ห้าเดือนรับเลยนะคะ ควรจะรับไปเลยนะคะ แล้วก็ถ้าใครถามว่าคนอะไรใดๆฉีดวัคซีนได้ไหม ตอบอีกครั้งหนึ่ง โรคประจำตัวใดๆที่ไม่อนุญาตให้ฉีดวัคซีนใด โรค autoimmune สอง โรคภูมิคุ้มกันบกพร่อง คืออะไรหมออย่ามาดาวอังคาร โอเค โรค autoimmune อย่างเช่น โรคพุ่มพวง เอส แอล อี รูมาตอยด์ เปลี่ยนถ่ายอวัยวะ ต้องกินยากดภูมิ เอช ไอ วี อ่ะ พวกนี้คือภูมิคุ้มกันต่ำ ต้องดูการอุบัติการของโรค คือโรคของคุณเนี่ยคุมได้ไหม ฉะนั้นคุณควรปรึกษาคุณหมอที่ดูแลโรคของคุณ เพราะว่าโรค autoimmune หรือว่าภูมิคุ้มกันบกพร่อง บางโรคไม่ควรฉีดวัคซีนบางชนิด เช่น เอ็ม อาร์ เอ็น เอ หรือ Viral Vector เช่น AstraZeneca บางชนิดวัคซีนเชื้อตายปลอดภัยกว่านะคะ อันนี้อาจจะต้องดู stage ของโรคของแต่ละคน และยาประจำตัวที่กิน และโดสของยาที่กิน หมอตอบให้ไม่ได้ แต่ถ้าเป็นเบาหวาน ความดัน ไขมันสูง โรคอ้วน หัวใจ อัมพฤกษ์ อัมพาต เส้นเลือดในสมองตีบ เส้นเลือดในสมองแตก บอลลูนหัวใจ บายพาสใดๆ โรคไต โรคตับ ไตวายเรื้อรัง ความดันตีบ ความดันสูง ความดันลด กินยาละลายลิ่มเลือด กินยาแข็งตัวของเลือด ฉีดยาคุม มีเมน ผ่าตัดเปลี่ยนลิ้นหัวใจ โรคซึมเศร้า โรคทางจิตเวช ทั้งหมด โรคมะเร็ง พังผืดที่ปอด ไตข้างเดียว ไทรอยด์ พาร์กินสัน ไมเกรน ท้องห้าเดือน ฉีดได้หมด ซิโนแวค ซิโนฟาร์ม ไฟเซอร์ ดีที่สุดคือไฟเซอร์ ไปยืนพุงโตขอไฟเซอร์เลย ผ่าตัดผ่ากระดูกทุกอย่างได้หมดนะคะ หัวใจเต้นผิดจังหวะ เส้นสมองตีบ ไทรอยด์เป็นพิษฉีดได้ เวียนหัวฉีดได้ ตอนนี้หมอก็เวียนหัวอยู่นะคะ ทุกโรคที่หมอพูดไปเมื่อกี้ ฉีดวัคซีนได้ จบนะคะ